สวัสดีค่ะ
Morning ค่ะ Morning ทุกคน ในเวลา
แปดโมงสี่สิบ
แปดโมงสี่สิบเพราะว่าตอนนี้นะคะ เอกกำลังนั่งรอนะคะ เพื่อที่จะไป
Kawaguchiko
อีก
แล้วค่ะทุกคนคือไปหาฟูจิอีกแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เลยจะทำการมาแจกพิกัดสำหรับถ่ายรูปนะคะ ที่ภูเขาไฟฟูจิเพราะว่าเวลาเราไป Kawaguchiko ใช่ไหมเราก็ต้องตรงไปเพื่อไปหาฟูจินั่นเองนะคะ เราก็ต้องแบบไปถ่ายรูปแบบแชะแชะแชะนะคะสำหรับสายคอนเทนต์แล้วหนึ่งอย่างเรานั่นเองเนาะสำหรับขั้นตอนการไปแล้วก็ขั้นตอนการจองนะคะ สามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะคะทุกคนคือเอกมีทำเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราก็คือไปเจอกันที่ Kawaguchiko เลยละกันนะคะ แต่ว่ากดไลค์กด subscribe ให้เอกด้วยนะคะอ่ะเริ่มละเริ่มเลย ถึงแล้วจ้าทุกคน
ก็คือนั่งรถมาก็ประมาณแบบชั่วโมงเกือบเกือบสองชั่วโมง ก็คือเมื่อยตัวสุดๆ
ก็ตอนนี้นะคะเออยู่ที่จุดเช็คอินแรกนะคะ ที่มีชื่อว่า
กันโดล่าครับผม
กันโดล่า
เป็น จุด
อ่าเดี๋ยวนั่งกระเช้าขึ้นไปแล้วก็ชมวิวภูเขาไฟฟูจิ
เออ ก็คือจะเป็นการที่เราต้องนั่งกระเช้านะคะ ขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะคะ เพื่อไปดูภูเขาไฟฟูจิเนาะแต่ว่า
นี่ค่ะ ให้ดู ต่อคิวเพื่อที่จะรอซื้อตั๋วนั่นเองนะคะ คือคนเยอะมากๆนะ
คือพูดเลยว่าเยอะกว่าตอนที่แบบเอกมาเมื่อประมาณเดือนตุลาอีกอะ
เพราะว่าตะกี้ลงมาที่สถานี Kawaguchiko Station ก็คือโอ้โห คนเยอะไม่ไหว นี่คือแถวที่รอต่อคิวที่จะซื้อตั๋วขึ้นไปข้างบนนะ คือพูดได้คำเดียวว่า พึ่งหนีไป
อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ จะมีทั้งนั่งกระเช้านะคะ แล้วก็เป็นกระเช้าเรือ กระเช้ารถไฟ แล้วก็รวบสามไปเลยหนึ่ง
สวยมาก ตึง และก็ถึงแล้วนะคะสำหรับจุดเช็คอินจุดแรกนะคะ ที่มีชื่อว่า
อุทยานเท็นโจซัง
อุทยานเทนโจซังนั่นเองนะคะ คือพูดเลยว่าสวยสวยเวอร์อ่ะเดี๋ยวให้ดู ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่าแบบบรรยากาศที่นี่อ่ะคือเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะต้องพูดตรงๆว่าถ้าเราแบบคือถ้าเราถ่ายกับฟูจิอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าย้อนแสงย้อนแสงนิดนึง แต่ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะบอกว่าสวยมากนะคะ คือจะบอกว่าแบบยิ่งสูงอ่ะ มันก็จะยิ่งแบบเห็นฟูจิชัดมากขึ้นนะเห็นปะเพราะมันก็จะไม่มีแบบกิ่งมงกิ่งไม้มาบัง จะบอกว่ามุมที่สวยอีกมุมหนึ่งคืออะไรรู้ไหมนี่ มุมตรงข้าม ก็คือรวยกว่าแบบ รวยกว่าตรงข้ามตรงข้ามที่เห็นฟูจิแต่ก็คือดีไม่ไหวก็คือลมแรงไม่ไหวเหมือนกัน สำหรับข้างบนนะทุกคนเขาก็จะมีขายแบบพวกแบบ อาหารกรุบๆเนาะให้รับประทานนั่งแบบชิลๆ เขาก็จะมีในส่วนของของว่างให้เรากดนะคะ ไม่ยากเลยเพราะว่าเขาจะมีภาษาไทยแล้วนี่ แล้วเราก็จะได้คิวอาหารที่เราสั่งมานะคะ แบบนี้เลย เพื่อทำการแบบไปรอรับนะคะ ตรงนี้ ถึงแล้วค่ะทุกคนสำหรับจุดเช็คอินที่สองนะคะ นั่นก็คือ
Oishi park Oishi park นะคะ
จะเป็นความแบบ
สวนนะคะ ริมแม่น้ำติดฟูจิเลยนะคะ
สถานที่นี้คือพูดเลยว่าเอกอะ request ว่าแบบเอออยากมาเพราะเห็นไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะ มาถ่ายรูป เราก็รู้สึกว่าแบบก็ต้องมาแล้วหนึ่งเราเองก็คืออย่าพลาดนะคะอ่ะเดี๋ยว pan ให้ดูก่อนว่าแบบมันก็จะเป็นสวนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นแบบก็เอาไว้ขายของกินแบบกรุบๆเหมือนตะกี้อะเนาะพอตะกี้เห็นเมนูก็จะเป็นสไตล์แบบ
โมจิย่างราดซอสอะไรประมาณนี้นะคะ
และไฮไลท์ค่ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ
นี่เหรอ
ยังไง ยังไง เห็นฟูจิอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็คือไปเริ่มถ่ายรูปนะคะพอเมาส์มอยกลุ่มพอนะคะ ก็จะต้องไปตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เพื่อให้เห็นฟูจิกรุบๆเนาะแล้วก็เห็นหญ้าแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็เริ่มหล่อเริ่มหล่ออันนี้นะจ๊ะ ก็เป็นมุมที่ไบร์ทมาถ่าย เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูว่าเหมียนเป๊ะเป๊ะ feel แบบ mirror เดี๋ยวพามาชมนะว่าแบบเขามีขายอะไรบ้างนะคะ นี่นี่นี่ ก็จะมีไอศกรีม มีเป็นแบบแป้งๆอ่ะ เออคล้ายขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็จะมีนี่ที่กินเหมือนตะกี้เลย แต่จะมีแป้งมันม่วงด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยน่าเจี๊ยะอยู่นะไปเหมือนปลามั้ง แล้วก็จะมีซาลาเปา แล้วก็มีเป็นโอเด้งค่ะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบองุ่น นี่จ้า องุ่น ราคาก็จะเป็นตามน้ำหนักเลย นี่นี่นี่ให้ดูสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็แบบ ลูกเป่งๆทั้งนั้นเลย ก็คือสามารถแบบ มานั่งกินชมบรรยากาศ เก๋ๆได้เลย กลับมาจุดเดิมนะคะสำหรับร้านอาหารที่
ทำคลิปไปรอบที่แล้วแล้วแล้วบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ นั่นก็คือร้าน Arakura นั่นเองนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นร้านแบบอูดงอูด้งข้าวแกงกะหรี่อะไรใด ๆนะคะ แต่ไม่ได้มากินค่ะทุกคน เพราะว่าตะกี้คือเข้าร้านไปแล้วเขาบอกว่า
ต้องจองเท่านั้น
เออ ต้องจองเท่านั้นนะคะ
เออ
จะมาแนะนำเฉยๆ เพราะว่านี่ค่ะตามมา คือเป็นจุดเช็คอินลับ ร้านลับที่จะบอกว่าอร่อยไม่พอนะ เราสามารถนั่งถ่ายรูปตรงนี้หน้าร้านได้ แล้วทำไมเอ่ย ติดฟูจิไปเลยหนึ่ง เออ ลองมาดูนะคะ อาหารก็อร่อย หน้าร้านก็สามารถทำคอนเทนต์ได้แล้วหนึ่ง และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สายคอนเทนต์อย่างเราเราก็ต้องมาถ่ายนะคะ ซึ่งจะเป็นถนนที่มีชื่อว่า
เดี๋ยวขึ้นให้ละกันเนอะเพราะเอกจำไม่ได้นั่นเองนะคะ
ก็จะเป็นการถ่ายรูปที่มีความแบบเสี่ยงตายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่านี่จ้ะต้องถ่ายรูปกลางถนนแบบแชะๆแบบนี้เลย ถ้าใครได้ดูคลิป Kawaguchiko ของเอกย้อนหลังไป ก็จะเห็น how to การถ่ายรูปถนนตรงนี้ไปแล้วหนึ่งคือมันค่อนข้างแบบมีความวุ่นวายแล้วก็มีความแบบต้องรีบกดแชะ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 มันจะขึ้นอยู่ที่สัญญาณไฟเลยค่ะทุกคนไม่งั้นนะถ้าเราถ่ายตอนแบบว่าไฟแดงเราก็จะเจอแบบรถบีบแตรเออว่าเราก็จะทำให้จราจรบ้านเขาติดขัดนั่นเองนะคะจุดถ่ายรูปสังเกตง่ายๆเลยค่ะทุกคนก็จะมีเนี่ยป้ายตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะเองอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนที่เคยถ่ายรอบที่แล้วให้ดูแล้วกันเนาะและจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กนะคะที่หลายๆคนเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันเนาะเพราะว่าจะเห็นฟูจิ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง อีกจุดเช็คอินหนึ่งที่นี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากนะคะเมื่อกี้อยู่ร้านอาหารใช่ไหมก็ตรงข้ามเลยค่ะเป็นสถานี Shimoyoshida นะคะเข้ามาปุ๊บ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 สถานีรถไฟฟ้าปุ๊บเจอเลยสวยมากเคยจะบอกว่าสวยกว่าที่ตอนขึ้นไปเมื่อเช้าอีกอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของอากงอากาศเนาะตอนนี้ก็คือแบบ
พวกมงพวกหมอกลงนะคะ
ก็เลยได้เห็นฟูจิที่ชัดมากขึ้นนะคะดูมีความแบบต่างประเทศแล้วหนึ่งซึ่งทีนี้ก็ต่างประเทศอยู่นะนี่ก็อยู่ญี่ปุ่นเนาะแต่ที่สวยกว่านี้ค่ะ นู่น ถ่ายรูปเล่นกรุบๆได้เลย คือเหมือนแบบเอาจริงๆนะคือมันมองเห็นตาเปล่าอะแล้วมันรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้มาอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อือฮึ
มีความเหมือนแบบอยู่สไตล์แบบยุโรปเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือก็เรียกได้ว่าสถานีเนี้ยเอกมองว่าถ่ายได้ทั้งวิวสวยๆกรุบๆเนาะหรือว่าฟูจิก็ได้หรือทำคอนเทนต์ถ่ายรูปกับรถไฟฟ้าเก๋ๆมีความเก่าๆดูแบบขลังๆโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆตรงนี้ก็ถ่ายได้นะถ้าไม่ติดอะ คือแบบบ้านเมืองมีความแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยถือว่าเช็คอินอันนี้ก็ควรต้องมาแล้วนึ่ง และเราก็มาถึงจุดเช็คอินนะคะจุดสุดท้ายแล้วนะคะเด็กจะให้ดูนะคะว่าคือที่ไหนเนาะตึดึงคือนี่เลยค่ะ เรียกว่ามาทางไหนกลับไปทางนั้นนั่นเองเนาะเพราะว่าจุดนี้ก็คือ Kawaguchiko Station นั่นเองนะคะก็เรียกว่าเป็นจุดแรกที่เราลงมานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เราเนี่ยจะกลับไปในเมืองนั่นเองนะคะฟูจิอยู่ไหนรู้ไหมคะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปให้ดูเลย ฟูจิอยู่นี่จ้ะ อยู่แบบใกล้มาก คือสถานีอยู่นี่ ฟูจิอยู่นี่ อืม คือพูดตรงๆนะว่า
ไม่ต้องเสียเวลาอ้อมไปไหนหรือไปตรงไหนเลยอะเอาจริงๆ คือมันอยู่ใกล้สถานีมากๆนะ
ถ้ามาฟูจิอ่ะ มันคือการแบบสุ่มดวงเลยว่าแบบ
ช่วงระยะเวลาไหนหรือช่วงวันไหนอะฟูจิจะเปิดหรือจะปิดนั่นเองนะคะ
ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ กรุบๆแล้วกันว่า เฮ้ย มันจะเป็นประมาณไหนนะ พูดเลยว่าตอนเนี้ย มือแข็ง มือเย็น โทรศัพท์ตอนนี้ก็คือแบตจะหมดแล้วจ้า พออากาศเย็นปุ๊บ แบตหมดเร็วมากนะคะ